สวัสดีครับวันนี้พามา เก็บ ลูกหม้อลิงหม้อข้าง อาชีพใหม่ของเราเนี่ย เก็บไปทำหนมขายข้าวยากหมากแพง เนี่ยเก็บไปจุกเหนียวใส่เหนียวเข้าไปข้างใน ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ล้างให้ดีเนี่ย ล้างให้ดีแล้วเราก็เอาเหนียวเข้าไปนี่อาชีพใหม่ ไม่ต้องลงทุน อะไรมากมาย เราทำมาหากินยอดมันนี่ก็กินกับน้ำชุบกับ น้ำพริกน้ำอะไรได้ไปลวกกินอร่อย เนี่ยพามาเก็บพาไปทำหนม พาไปทำหนมทำอะไรใส่เหนียวเข้าไปแล้วจุกเหนียวเข้าไปข้างใน ใส่น้ำทิก็ได้ไปล้างข้างในให้ดีแล้วก็จุกเหนียวเข้าไปแล้วก็ไปนึ่ง แล้วเราทำจำหน่ายขายเป็นอาชีพเสริม เช้าเช้ากินกับน้ำชากาแฟเนี่ย มากมายเลย วันนี้พามาหาเนี่ย มันทั้งนั้นเลยไม่ต้อง อะไรที่ข้าวยากหมากแพงอย่างเงี้ยเราต้องหางานหาการที่อย่างเงี้ยไปทำ <laughs> หาอาชีพเสริมของเราเนี่ยข้าวหม้อลิงหม้อข้างหม้อแกงเนี่ยตามที่ในนาตามที่พุมีน้ำ ทั่วประเทศไทยมีหมดแล้วเนี่ย เราอาชีพของเรา ถ้า เรามัวจะไปหาอย่างอื่นๆ เราไม่ได้ต้องเราจะทนอดทนอยากไม่ได้ เราต้องพยายามหาสิ่งเหล่านี้ เอาไปทำเป็นอาชีพเสริมของเรา ส่งขายตามร้านกาแฟ ตามร้านขาย ของเช้าๆกินน้ำชากาแฟเนี่ยกินกับเหนียวอะไรได้หมด เราจุกเหนียวเข้าไปข้างใน เนี่ยเก็บมาแล้วเนี่ย เก็บมา แล้วจะเอาล้างเนี่ยน้ำจะล้างน้ำแล้วก็จะเอาผ้าไป ทำหนมไว้ กินไว้อะไรไว้ขายเนี่ยเรา อาชีพของเราถ้าเราไม่ ขี้เกียจไม่อดตายแน่ นะ เวลาอาหารการกินเรายังไม่มีอย่างเงี้ยเนี่ยตาม เนี่ยมีหมดเลยนี่ เรานะ แต่เราว่าจนถ้าเราไม่ทำมันก็จน ถ้าเราหาที่ของมันทำได้กินได้หาได้เราไม่มีวันอดตายแน่ แต่เรามัวแต่มัวว่า โอ้ไม่ได้ทำงานทำการอด <laughs> แต่เราคิดได้เนี่ยมีอาชีพอย่างเงี้ย เราเอาไป มากๆแล้วเราก็ไปขายส่งที่ร้านขายกาแฟไก่ร้านขนมจีนร้านที่เขาทำเนี่ยเราเช้าเงี้ย แล้ววันหนึ่งก็ขาย ได้หลายบาทหลายสตางค์เนี่ยเราไม่ยอมจะอด เลยถ้าเรายังจะกินจะทำอยู่นะ ถ้าเรา เนี่ย ลงทุนแต่หา มันอย่างเงี้ยเราไม่อดไม่อยาก ของอย่างเงี้ยเนี่ยมีลูกหม้อหิงหม้อข้างหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ย เก็บแล้วจะไปทำนม ใส่เหนียวเข้าไปจุกเหนียวเข้าไป แล้วก็เอาไปนึ่งให้สุกนึ่งประมาณ10 นาที5 นาทีเราแช่เหนียวไว้ก่อน เราแช่เหนียวไว้ก่อน แช่เหนียวเสร็จแล้วเราก็ เทนั้นออกแล้วก็น้ำทิซาวใหม่ แล้วเราก็เอาจุกเข้าไป แล้วก็พาไป นึ่ง แล้วเราก็ส่งนี่อาชีพเสริมของเรา ถ้าเราอยู่ ทำให้มันมีอาชีพ ของเราถ้ามีแต่บ่นว่าเอ้ย งานการไม่มี ไม่มีถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ เนี่ยจะล้างน้ำเนี่ย ชาวยูทูบของเรา ก็ขอสวัสดีเท่านี้นะครับถ้าจิตใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยท่องทำมาหาแดกสวัสดีนะครับกดติดตามด้วยนะครับ